สมเด็จโตพรหมรังสีครับเพิ่งบอกบุญได้สามวันหนึ่งบาทไม่เป็นไรหยอดตู้เลยครับเงินทุกบาทอธิษฐานตาม เพิ่งบอกบุญได้สามวันสมเด็จโตหล่อไว้แล้วสูงสี่เมตรครับนี่องค์จำลอง เดี๋ยวสร้างที่ทางจะไปหลวงพ่อโสธร นะครับ ประมาณยี่สิบล้านนะครับวิหารหยอดตู้เลยครับหยอดตู้นะครับอธิษฐานเลยเชิญได้ ขอขอแนะนำนะครับขอแนะนำ อ่านี่ของได้ทานร้านวัดหม้อแกงยี่สิบบาทขนมกล้วยยี่สิบบาทของอร่อยอีกอย่างสิบบาท นี่สิบบาทอยากให้ติดไม้ติดมือ สิบบาท อ่าน้ำส้ม ยี่สิบบาทนี่ของอร่อยสิบบาทอยากให้ได้มีโอกาสที่ลองอธิษฐานดูทุกคนสิบบาท นะครับ น้ำหนึ่งนะครับ ติดมาได้สิบบาท เราสั่งยื่น สิบบาทยี่สิบบาทขนมกล้วยยี่สิบบาทหม้อแกงก็ขอทาน ราคาเบาๆนะครับหนึ่งของได้ทานอื่นๆเอาครับ สองร้อยชุดเล็กสามดอกร้อยหม้อแกงสองวันก็ทั้งคืนถึงได้นะครับก็ขอแนะนำครับ ทวดสิบบาทยี่สิบบาทราคาเบาๆเรื่องแรก